พายมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ อากาศร้อน เพื่อนๆที่ ลงเรือคายักนะครับ ควรจะเตรียมน้ำมาอย่างน้อยก็เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นขวด 1.5 สัก 2-3 ขวดก็พอละ ผมก็ทานไปเรื่อย จะหิวไม่หิวก็ต้องทานนะครับ ไม่งั้นเราจะเจออาการ พอร่างกายเสียเหงื่อมากๆ ช่วงหนึ่ง เขาเรียกลมเป็นลมแดด บางคนบอกฮีทสโตรกอะไรพวกเนี้ย ตอนที่เกิดอาการอ่ะมันจะยากมันจะยุ่งยากครับ ทางที่ดีก็คือจิบน้ำไปเรื่อย แล้วก็ แถวนี้นะครับจะมีสาหร่าย ก็ไม่แน่อาจจะมี ชะโดดักกินพวกลูกปลาอยู่ ตีถามครับตีถามไปเรื่อย ตีตามช่องว่างนะครับ เหยื่อไม่ลงน้ำไม่ได้ตัวครับ โอ้ยโดนครับมา อุ้ย ตัวนี้ดูครับฟิล87กับปลา อุ้ย ชะโดไซส์นี้กำลังสนุกครับ ดูสิ ป๊อกรุ่นนี้กำลังสนุกครับ แบล็กเซล ตามระเบียบนะครับ ปล่อย ไป ไหวไหม